เล็งไว้หรือยัง เล็งแล้วใช่ไหม ไม่ ไม่น่า ท่านสมจิตสร้อยสำโรงนะครับผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดครับผม ท่านกัลยาสุขสารกรรมการ เหล่ากาชาดจังหวัดครับแล้วก็ท่านพรทิติยาพรหมเสนาครับ ใส่แมสก็ยิ้มได้นะครับแต่ภาพก็จะไม่มีคุณยิ้มนะครับเพราะเราปิดแมส เป็นการเซ็นเซอร์ไปในตัวด้วย
ที่ไม้ปองแต่คุณ บ้า ของนี่เออ แค่จังไดน้อพี่ ที่ได้พัวดอกซ้อนไปตอนอีแม่นะคะ ตาลางยามยามด้วยนะคะ น้องอยากสูงแขนอ่างไปซ้อนซ้อนเสือเบิ่งเด้
ประณต เวสารัชวิทย์ กรรมการและผู้อำนวยการฝ่ายบริหารการขาย
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน ให้กำลังใจนะครับผู้ต้องขังหญิง ในเรือนจำจังหวัดสมุทรมุกดาหาร
อกก่อนนะคะ ใต้อกพี่รู้จักใต้อกไหมคะ ใต้อกอยู่ตรงนี้นะคะ เราต้องวัดใต้อกก่อนนะคะเราถึงจะรู้พับนะคะ อ่ะอัน
ยากอะไรเล็กๆน้อยๆพับถุงอะไรอย่างเงี้ย พับถุงทำอะไรที่มันแบบต้องใช้แรง
ดีกว่า ดีกว่า
ขายเนี่ย ของเราขายที่เราเพราะว่าของจังหวัด แมวเรา ใช่ไหมแมวเราเราต้องใส่เองเพราะจังหวัดอื่นเขามีช้างของเขามีอะไรของเขา
น่าจะอยู่ในเอเดวิดเดวิดมันจะอยู่ในกระเป๋าเสียบกางเกงเนี่ย
วาโก้นะครับที่มา บริจาคของให้กับผู้ต้องขังแดนหญิงในวันนี้นะครับ เพราะว่า สิ่งของที่ท่านทางท่าน ได้ นำมาบริจาคคือชุดชั้นในนะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับผู้ต้องขังหญิงนะครับ บางคนอา อาจจะเป็น กลุ่มที่ด้อยโอกาสนะครับ บางคนอาจจะฐานะทางสังคมทางครอบครัวอาจจะ ค่อนข้างจะยากจน ท่านมาเติม สิ่งดีๆให้กับกลุ่มผู้ต้องขังหญิง ในส่วนนี้ต้องเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับครับครับ
ครับผม ด้วยความยินดี